สวัสดีครับ เรามาเริ่มการพูดคุยเจาะลึกกันเลยนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจทีเดียว เป็นข้อมูลล่าสุดเลย ลงวันที่ 22 มิถุนายนนี้เองเกี่ยวกับสถานการณ์อิหร่านที่กำลังตึงเครียดขึ้นมาอีกรอบ คือประเด็นมันเริ่มจากคำแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านนะครับเขากล่าวหาค่อนข้างแรงเลยนะ ว่าสหรัฐเนี่ยไปทิ้งระเบิดโรงงานนิวเคลียร์ของเขา แล้วก็ใช้คำว่าเป็นการข้ามเส้นแดงใหญ่ด้วยคำถามที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือว่า พอเจอข้อกล่าวหาระดับนี้แล้วเนี่ยเตหะรานเขามีทางเลือกอะไรบ้าง แล้วอีกเรื่องที่น่าสนใจคือทำไมตลาดโลกมันยังดูนิ่ง ๆ ผิดปกติจังเลย เอาละครับเรามาลองลงรายละเอียดกันหน่อยไอ้คำว่าข้ามเส้นแดงใหญ่เนี่ยนะครับมันมีความหมายยังไงบ้างในเวทีระหว่างประเทศ การใช้คำแบบนี้มันส่งสัญญาณอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ
อืม ใช่ค่ะ เป็นคำที่ต้องให้ความสำคัญมากจริง ๆ คือในมุมของอิหร่านการประกาศแบบนี้ออกมา มันไม่ใช่แค่พูดลอยๆนะคะ การใช้คำว่าเส้นแดงใหญ่ ไม่ใช่แค่เส้นแดงธรรมดาเนี่ย มันเป็นการบ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้ร้ายแรงมาก แบบว่าอาจจะเป็นจุดที่ยอมไม่ได้แล้วจริง ๆ สถานการณ์ตอนนี้เลยถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากค่ะ แล้วข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็ตั้งคำถามถึงทางเลือกของเตหะราน คือมันสะท้อนความไม่แน่นอนสูงมาก แต่ก็ชัดเจนว่าอิหร่านกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เลย หลังจากสิ่งที่เขามองว่าเป็นการยั่วยุขั้นรุนแรงนะคะ
ครับครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญ แต่ที่ผมยังสงสัยอยู่คือ เรื่องปฏิกิริยาตลาดนี่แหละครับ ปกติเนี่ยข่าวแบบเนี้ยโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับมหาอำนาจ นิวเคลียร์ ความขัดแย้ง มันน่าจะทำให้ตลาดผันผวนทันทีเลยใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลที่เราได้มากลับบอกว่าตลาดยังค่อนข้างสงบ มันดูแปลกๆไหมครับ หรือว่าตลาดเขากำลังคิดอะไรอยู่
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมากค่ะ คือความสงบของตลาดเนี่ย มันตีความได้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยอาจจะเป็นไปได้ว่า ตลาดยังรอท่าทีที่มันชัดเจนกว่านี้ รอดูว่าจะมี action อะไรตามมาจากคำพูดหรือเปล่า
อ๋อครับ รอดูก่อน
ใช่ค่ะ หรืออีกมุมหนึ่งเนี่ย ตลาดอาจจะกำลังประเมินอยู่ว่า โอกาสที่มันจะลุกลามบานปลายทันทีทันใดเนี่ย อาจจะยังไม่สูงขนาดนั้นในตอนนี้ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ข้อมูลก็ย้ำชัดเจนว่า ถึงข้างนอกจะดูนิ่งๆเนี่ย ยังคงมีความกังวลอยู่ลึกๆนะคะ คือถ้ามองภาพใหญ่ขึ้น ความสงบที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเปราะบางมากก็ได้ มันสะท้อนความไม่แน่นอนที่ซ่อนอยู่ในระบบโลกตอนนี้ แค่มีข่าวใหม่ หรือสัญญาณอะไรที่ชัดขึ้นมานิดเดียวตลาดก็พร้อมจะเหวี่ยงได้ทันทีเลยค่ะ
อื เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพตอนนี้เลยก็คือ เรามีคำกล่าวหาที่หนักแน่นจากอิหร่านเรื่องข้ามเส้นแดงเนี่ยแหละ เราก็มีคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า อิหร่านจะเอาไงต่อจะเลือกทางไหน แต่ในขณะเดียวกันกลไกตลาดโลก กลับยังไม่ panic เท่าที่ควร แม้จะมีความกังวลซ่อนอยู่ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางข้างหน้าบ้างครับเนี่ย
หัวใจของสถานการณ์ตอนนี้จริง ๆ ก็คือ ความตึงเครียดที่มันพุ่งสูงปรี๊ดเลยค่ะ จากการกล่าวหาครั้งนี้ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครตอบได้ไว้ว่าก้าวต่อไปของเตหะรานจะเป็นยังไง การตัดสินใจเนี่ยไม่ว่าจะออกมาทางไหนก็ตามนะคะ มันกระทบเป็นวงกว้างแน่นอน ไม่ใช่แค่ในภูมิภาคนะคะ แต่รวมถึงเสถียรภาพของโลกโดยรวมเลยค่ะ
ครับ น่าคิดตามจริง ๆ ครับ งั้นคำถามสุดท้ายนะครับ เมื่อเราพิจารณาความหมายของเส้นแดงที่เขาประกาศออกมา บวกกับปฏิกิริยาตลาดที่ยังดูเหมือนจะนิ่ง ๆ อยู่เนี่ย อะไรคือปัจจัยเพียงอย่างเดียวที่อาจจะเปลี่ยนเกมได้เลย คือเปลี่ยนได้ทั้งการตัดสินใจของเตหะราน หรือทำให้ตลาดโลกปั่นป่วนอย่างรุนแรงแบบทันทีทันใด ภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ เป็นคำถามที่ คงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ